บทที่เจ็ด ปูอยู่เบิกตากว้างไม่เข้าใจว่าแผนการของตัวเองผิดพลาดตรงไหน ในบรรดาเด็กใหม่ของบริษัท เธอรู้จักกู้เซียงมากที่สุด รู้ด้วยว่าอีกฝ่ายมีดีแค่หน้าตาแต่ไร้สมอง โมโหร้ายไม่มีกาลเทศะและไม่รู้วิธีเข้าหาผู้คน ปูอยู่ไม่เคยมองว่ากู้เซียงเป็นคู่แข่ง เพราะแม้แต่วงการนางแบบที่แจ้งเกิดได้ยากแสนยาก เธอก็ยังผ่านมาได้ แต่เมื่อถูกคู่แข่งนอกสายตาแย่งงาน จึงเคียดแค้นเป็นพิเศษ ครั้งที่แล้วปู่อยู่มั่นใจว่าต้องได้งานโฆษณาที่เข้ากับบุคลิกของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ถูกกู้เซียงแย่งไป แม้จะเป็นการตัดสินใจของบริษัท ปู่อยู่ก็ยังแค้นอยู่ดี ยิ่งได้เห็นกระแสตอบรับหลังจากที่ได้โฆษณาออกอากาศ ก็ยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีก จากที่มีจุดเริ่มต้นเหมือนกัน อยู่ในสังกัดเดียวกัน ไม่มีใครดีหรือด้อยไปกว่ากัน แต่พอถูกกู้เซียงขัดขวางโอกาสที่จะโด่งดัง ปูอยู่ก็ทนดูต่อไปไม่ได้ เธออยากจะหาทางสั่งสอนอีกฝ่าย แต่จะให้จัดการตรงๆคงเป็นไปไม่ได้ จึงคิดแผนการตลบหลัง ด้วยการทำให้อับอาย บริษัทจะได้เก็บกู้เซียงเข้ากุเลิกผลักดันอีกต่อไป แต่ถึงจะวางแผนมาดีขนาดไหน ก็ถูกกู้เซียงจับได้คาหนังคาเขา ซ้ำยังถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ชาติที่แล้วกู้เซียงไม่เคยคิดว่าจะมีใครมายุ่งกับเสื้อผ้า พอถึงงานก็รีบเปลี่ยนชุดแล้วขึ้นเวที ด้วยความที่เป็นเดรสรัดรูป พอกระดุมเริ่มคลายตัวชุดก็ปริออกทันที แม้จะไม่ถึงขั้นโป๊เปลือย แต่งานแถลงข่าวก็เสียหายไปด้วย ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือทุกคนพากันลงความเห็นว่าเธอจงใจสร้างกระแส ทำไมชุดถึงไม่หลุดก่อนหน้าที่จะขึ้นเวที หนึ่งในคำวิจารณ์จากคนที่มีอคติ แต่ดูก็รู้ว่าเป็นเหตุเป็นผลและทำให้เธอกลายเป็นนักแสดงเจ้าเล่ห์ที่ใช้ข่าวเสียหายสร้างกระแสให้ตัวเอง กู้เซียงยังคงจำภาพที่ถูกสำนักข่าวแย่งกันถ่ายรูปได้ แสงแฟลชส่องกระทบใบหน้าจนเธอลืมตาแทบไม่ขึ้น ดีที่เหวินจิ้งช่วยบังร่างกายให้แต่ก็ถูกผลักจนล้มหัวกระแทก แม้แต่พิธีกรก็ไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไง เมื่อไม่อาจกู้สถานการณ์ได้บริษัทจึงอาศัยกระแสนี้เพิ่มความน่าสนใจให้กับซีรีส์ ส่วนปูอยู่ที่แสร้งทำเอาเป็นเอาเสื้อผ้ามาคลุมให้กลายเป็นคนที่มีภาพลักษณ์อ่อนโยน กระทั่งถูกชวนให้ไปคัดตัวนักแสดงถึงสองเรื่อง ขณะที่กู้เซียงถูกบริษัทดองงานกว่าครึ่งปี พอกลับมารับงานอีกครั้ง ปูอยู่ก็กลายเป็นดาราอันดับสองไปแล้ว ภายหลังชีวิตของกู้เซียงพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น แต่กลับเป็นขาลงของปูอยู่ นักแสดงรุ่นใหม่ทยอยเข้าวงการ คลื่นลูกเก่าถูกซัดจมหาย หลังถูกไฮโซรับไปเลี้ยงดู ข่าวฉาวมากมายก็ทำให้ปูอยู่ต้องห่างหายไปจากวงการ นานๆจะรับงานถ่ายซีรีส์ที่ฉายทางอินเทอร์เน็ตสักครั้ง เมื่อนึกย้อนกลับไป กู้เซียงก็นึกเวทนาตัวเอง และจะไม่ยอมเป็นคนที่เสียเปรียบอีกเด็ดขาด เธอคิดจะทำอะไร ปูอยู่ถาม ฉันไม่ทำอะไรหรอก เธอนั่นแหละคิดจะทำอะไร กู้เซียงจ้องอีกฝ่ายตาเขม็ง อยากเติบโตในวงการบันเทิงก็ควรใช้ความสามารถเข้าแลก ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้ เพราะฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้น ขู่ฉันงั้นเหรอ ปูอยู่เบ้กปาก เตือนด้วยความหวังดีต่างหากล่ะ กู้เซียงส่ายหน้าด้วยความละอา ถ้าอยากจัดการจริงๆ ฉันอัดคลิปลงเน็ตไปแล้ว จะได้รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกับเธอ เธอต้องการให้อีกฝ่ายระแวงมากกว่ารีบโจมตีให้แตกหักกันไปข้าง บริษัทไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นหรอก ปูอยู่เสียงสั่น รอดูต่อไปแล้วกัน กู้เซียงยักคิ้ว ปูอยู่หน้าซีดเผือก แววตาเต็มไปด้วยความกังวล อย่าหาเรื่องฉัน กู้เสียงเน้นเสียง ปูอยู่รวบรวมความกล้าแล้วตอบเสียงเบา ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น พูดจบก็รีบออกจากห้องแต่งตัวไป กู้เซียงเดินไปหยิบชุดบนเก้าอี้ ขึ้นตรวจดูกระดุม เนื่องจากห้องแต่งตัวของนักแสดงรับเชิญกับดาราดังอยู่ห่างกันมาก จึงตัดสินใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ หลังเปิดม่านแล้วผลักประตูกระจกออก เธอก็มีอันต้องอึ้งไป ภาพในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ใครคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟา เมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว เขาก็เงยหน้าขึ้น ชายหนุ่มในชุดลำลอง สวมเสื้อสเวตเตอร์สีเทา นั่งเหยียดขายาวอยู่บนโซฟา ใบหน้าหล่อเหลาราวกับภาพวาด ดวงตาดำขลับคล้ายท้องฟ้ายามราตรีที่ไร้แสงดาว เยือกเย็นแต่งดงามชวนหลงใหล เขามองกู้เซียงด้วยแววตาเรียบเฉยแต่เป็นกันเอง ในสีหน้าแฝงความประหลาดใจไว้เล็กน้อย คนบางคนสามารถดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะสิบปีก่อนหรือสิบปีให้หลังก็ไม่ต่างกัน เพราะใบหน้านี้แทบไม่มีริ้วรอยปรากฏ กู้เซียงแทบสิ้นสติ เมื่อรู้ว่าเขาคือ จ่านหยาน คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามอำเภอใจ ไปไหนมาไหนโดยไม่เปิดเผย แต่กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ ทั้งยังหล่อกว่าในทีวีเสียอีก ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ เขาได้ยินเรื่องที่เธอทะเลาะกับปูอยู่หมดแล้ว มันอาจไม่ใช่เรื่องน่าสนใจสำหรับเขา เพราะการต้องมาปรากฏตัวที่นี่ย่อมสำคัญกว่า หรือต้นสังกัดของเธอจะเชิญเขามาเพื่อสร้างสีสันในงาน แต่นั่นคงเป็นไปได้ยาก กู้เซียงเริ่มสับสนกับความคิดของตัวเอง จึงกระพริบตามองจานหยานโดยไม่รู้จะพูดอะไร ทั้งสองสบตากันอยู่ครู่หนึ่ง กระทั่งเสียงของเหวินจิ้งดังขึ้นด้านนอก เซียงเซียง อยู่ในห้องแต่งตัวหรือเปล่า กู้เซียงรีบปิดประตูกระจกแล้วหันไปตอบผู้จัดการส่วนตัวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฉันอยู่ในนี้ เหวินจิ้งถือกำหนดการเข้ามา มองกู้เซียงที่ยืนอยู่กลางห้องแต่งตัวด้วยความสงสัย ทำอะไรอยู่น่ะ กำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้า กู้เซียงตอบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยฝีมือการแสดงที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ทำให้เธอแสดงพรสวรรค์ด้านนี้ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ทิ้งความสงสัยใดๆไว้เลย ไม่ต้องรีบหรอก เมื่อกี้ฉันเจอปูอยู่อยู่ตรงทางเดิน อุตส่าห์ทักทายแต่ถูกเชิดใส่ สงสัยจะกินยาผิดมา เหวินจิ้นถอนหายใจ คงหงุดหงิดที่ถูกฉันแย่งงานละมั้ง เธอไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย ไปโวยลูกค้าโน่น เหวินจิ้งส่ายหน้าด้วยความละอา ไปห้องแต่งตัวดารากัน หลังแต่งตัวให้เธอเสร็จ ฉันจะแต่งหน้าให้เธอด้วยตัวเอง เผื่อได้เจอพี่จ่าน กู้เซียงแทบสะดุดล้ม เหวินจิ้งตกใจรีบเข้าไปคว้าแขนเอาไว้ ระวังหน่อยสิ เมื่อคืนนอนน้อยเหรอ เปล่า กู้เซียงปั้นหน้ายิ้มแย้มแล้วหันกลับไปมองห้องแต่งตัว เธอไม่คิดว่าไอดอลของผู้จัดการคนเก่งจะอยู่ในห้องแต่งตัวด้วย แถมแอบฟังบทสนทนาของคนอื่นอีก เบื้องหลังประตูกระจก จานหยานขยี้ปลายจมูกที่เกือบถูกกระแทกด้วยความเหนื่อยใจ ก่อนจะกดรับสายเรียกเข้า อยู่ที่ห้องแต่งตัว จะมาเมื่อไหร่ ใกล้ๆเดี๋ยวตัดสินใจเอง อืม หลังวางสายเขาก็ลุกเดินไปเปิดประตูกระจกแล้วออกไปที่ห้องแต่งตัว ก่อนจะก้มลงหยิบกรรไกรคมกริบบนพื้น ในห้วงความคิดของเขาบังเกิดเสียงของผู้หญิงที่เพิ่งทะเลาะกันเมื่อครู่ คิดว่ากรรไกรของเธอหรือมือถือของฉันเร็วกว่ากันล่ะ จานหยานวางกรรไกรไว้บนโต๊ะเดินยิ้มออกจากห้องไป จบตอนค่ะ